So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนด้วยนะผมก็วันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนก็สำหรับน้องๆคนไหนนะผมที่อยากได้ ID งบหลักสิบนะผมวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับทุกคนฮะสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ID นะผมวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกเหมือนเดิมนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปใส่พร้อมกันเลยนะครับทุกคนนะโอเคก่อนอื่นนะผมเราต้องมาสมัครกันก่อนนะทุกคนด้านบนนะผมจะเป็น user นะครับผมบรรทัดที่2บรรทัดที่3นะผมจะเป็นรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะทุกคน แล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะทุกคนนี่ฮะ เรียบร้อยครับทุกคนฮะ ก็เข้ามาแล้วผมก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะผมเติมครบ 199 นะครับผมรับเครดิตคูณ 2 นะครับ เพิ่มโอกาสได้ ID ด้วยนะทุกคน นี่ฮะเรียบร้อยนะผมก็ โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะผมพี่จะพาทุกคนนะผมมา ดูเป็น ID อะไรดีอะทุกคนก็เดี๋ยวมาเป็นID นะครับผม ID หัวค้างคาวนะทุกคนสำหรับใครอยากได้นะผมก็เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะว่ามันได้จริงไหมนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปเติมโค้ดกันก่อนนะครับผมก็โค้ดนะครับผมนี่ฮะ โอเค ต้องซูมให้เห็น ชัดๆนะทุกคนเพื่อทุกคนจะได้ดูกันนะครับนี่ครับผมทุกคน นี่ใส่มาแล้วนะทุกคนนี่ฮะ เรียบร้อยครับผมได้10นะครับทุกคน ใครที่ได้เยอะกว่าพี่ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมนึกว่าใครได้เท่าพี่ก็คอมเมนต์ด้วยเหมือนเดิมนะทุกคนโอเคเอาเป็นว่าได้เท่าไหร่คอมเมนต์นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะเป็นการเติมเงินนะผมวิธีการเติมเงินก็จะเป็นการเติมแบบซองขวัญนะครับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นก็นะผมสามารถดูคลิปตรงนี้ได้เลยนะทุกคนโอเคแล้วก็นี่ครับก็จะเป็นพอดู ซองขวัญเสร็จแล้วนะผมเราก็ทำลิงก์เสร็จใช่ไหมแล้วก็ลิงก์มาใส่ตรงนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับ โอเคพี่ไปเติมแป๊บนึงนะทุกคนโอเคครับทุกคนครับผมตอนนี้นะผมพี่ก็มีโค้ดเรียบร้อยครับผม100นะผม100 point นะผมเรียบร้อยครับตรงนี้ นะครับก็มาครับผม ID หัวค้างคาวนะครับทุกคนฮะนี่ฮะกดใช่ครับผมเรียบร้อยครับ นี่ครับผมก็ได้มาแล้วครับผมสำหรับ ID นะทุกคน ID อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ นะผมเชื่อมเฟซนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูครับ ว่าใน ID มันมีอะไรบ้างครับทุกคนนะไปดูกันเลยครับ โอเคทุกคนนะผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ฮะ ID หัวค้างคาวครับทุกคนนี่ครับผม อย่างตึงนะทุกคนมีกล้ามทองด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นกางเกงชุดนอนลายสก๊อตนะทุกคน นี่ฮะอย่างตึงทุกคนมีหมัดไฟด้วย นี่ ตึงวะล่ะทุกคน โคตรตึงนะทุกคนนะ สำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปเด้อทุกคนนี่ฮะมีท่านะผม อันนี้จะเป็นท่านะครับผม เลเวล7นะทุกคน นี่ฮะ เลเวล7นะทุกคนนี่ฮะ เป็นฟาร์มาร์นะผมเลเวล7นะทุกคน อย่างตึงอ่ะทุกคน ถ้าอยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะทุกคน ตึงจริงทุกคน ตึงจัดเลยทุกคน ก็มีท่านี้ด้วย อย่างตึง เชด เชด ใครอยากได้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน ก็ ID นี้แค่99เองนะทุกคนก็นะผมต้องไปจัดแล้วป่ะทุกคน นี่มีท่าแปลงร่างด้วยนี่ หนึ่งท่านะทุกคน โอเคครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วทุกคนนะ คลิปนี้ก็ไปก่อนละกันนะทุกคน ไปกับท่าตึงๆครับผม โอเค เป็นจ้า